สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนะครับวันนี้พบกับครูเกมนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรกันนะครับ ตื่นเต้นกันไหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับจากสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะคิดถึงและอยากเจอ นักเรียนป .สาม ทุกคนนะครับวันนี้นะครับครูเกมนะครับจะมา ให้ความรู้นะครับมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำนะครับคำควบกล้ำนั้นนะแบ่งออกเป็น สองประเภทนะครับได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะครับ ซึ่งคำควบกล้ำแท้มีอะไรบ้าง และคำควบกล้ำไม่แท้มีอะไรบ้าง นะครับเชิญ นักเรียนทุกคนนะครับไปพบกัน คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ ต่อไป มาดูคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้จะอ่านออกเป็นเสียงเดียวกันนะครับนักเรียน คำควบกล้ำแท้จะมีอยู่สามตัวสังเกตได้ดังนี้ หนึ่ง ตัวรอเรือ สอง ตัวลอลิง สาม ตัววอแหวน ต่อไปมาดูกันเลยเช่นคำว่ากราบ คำว่าปราบ คำว่า กล้วย คำว่าปลี คำว่า กว้าง คำว่าความ เป็นต้นนะครับ ต่อไปมาดูคำควบกล้ำไม่แท้นะครับคำควบกล้ำไม่แท้ใช้รอเรือคู่กับอักษรนำ นะครับแต่จะไม่ออกเสียงรอเรือ นะ จะออกเสียงอักษรนำอย่างเดียวหรือเป็นเสียงอื่น นะครับ ไม่ออกเสียงรอเวลาอ่านได้แก่ จรอ สลอ สร และสร นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างคำเช่นคำว่า จริง คำว่าไซ คำว่าเศร้า แล้วก็คำว่าสร้างนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ออกเสียง นะต่อไปนะครับคำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเป็นเสียงอื่น ก็คือรอเรือตามหลังทอทหารนะครับโดยอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับตัวอย่างเช่น คำว่าทราบคำว่าทรายคำว่าพุทราและคำว่าสุดโทรมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้รับการ เรียนรู้เกี่ยวกับคำ ควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ไป นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนนะครับจะได้รับความรู้ ในส่วนนี้นะครับอย่างเต็มที่ นะสำหรับครูเกมในวันนี้นะครับการเรียนการสอนเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนป .สาม ที่น่ารักของครูเกมทุกคนนะครับจะตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนรู้แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับครูเกมให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปการสอนคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย